อ้าวสยูน่าจะตื่นมามีอะไรเหรอ
อย่าใจร้อนค่อยๆทำไป
พี่ใหญ่ไปนัดดูตัวรีบไปห้ามเร็วเข้าไปเร็วๆ
ทำไมเหรอ มีเรื่องอะไรอ่ะฮะ
เขาบอกว่าพี่ใหญ่ไปนัดดูตัวให้เราไปห้ามไว้อะ
เขาไปที่ไหนล่ะฮะ
นี่ อย่าทำให้เขาตกใจค่อยๆพูดกับเขา ชิง หยุน
ยุน
ซิน
คุณชายจง เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เสี่ยวหยไปนัดดูตัว
เสี่ยว เสี่ยวหยูเป็นห่วงคุณมากนะเรากลับกันเถอะ
คุณชายจงเลิกยุ่งเรื่องของฉันสักทีได้ไหม
ทำไมถึงคิดไปดูตัวล่ะอีกฝ่ายมันเป็นใครอ่ะ
เพิ่งกลับจากเมืองนอกเห็นว่ารวยมาก
เพื่อเห็นแก่เงินน่ะคุณยอมแต่งกับคนที่ไม่รักอย่างนั้นเหรอ
เพราะฉันอยากได้เงินเขาไง มันจะเสียหายตรงไหน ฉันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระให้ใครอีก เสี่ยหยูก็ได้เรียนหนังสือ มีเงินสักอย่างปัญหาก็จะแก้ไขได้หมด
เสี่ยวหยู แล้วความสุขของคุณล่ะ
ตั้งแต่วันที่พี่ห้าโดดไปในน้ำใจฉันก็ตายตามไปด้วย ไม่มีความสุขอีก จะแต่งงานกับใครก็ไม่แตกต่างกันไปหรอก
เสี่ยวหยู ถ้าคุณคิดว่าแต่กับใครก็ไม่แตกต่างจริงงั้นก็แต่งงานกับผมสิ
不出一息妒火，将爱活埋活葬，告别时仍绽放。